ว้าว ถือเป็นการเปิดนะคะสำหรับการที่ชุมแพนะคะหรือว่างานสมโภชศาลเจ้าชุมแพอย่างเป็นทางการค่ะนะคะซึ่งปีนี้ก็ยิ่งใหญ่อลังการมากๆนะคะต้องขอขอบคุณนะคะสำหรับ ที่เป็นแรงหลักครั้งนี้นะคะแล้วก็ขาดไม่ได้เลยค่ะกับผู้ใหญ่ของทางอำเภอชุมแพของเรานะคะไม่ว่าจะเป็นทางท่านนายอำเภอชุมแพอ้อยใจคำบุญเรืองนะคะท่านนายกเทศมนตรีเมืองชุมแพนะคะท่านนายกสมเกียรติดีบุญมีณชุมแพค่ะนะคะขอบคุณไปยังผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรชุมแพนะคะท่านพันตำรวจเอกรัชชาติเรืองเจริญค่ะแล้วก็ขอบคุณสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเขตหกขอนแก่นนะคะท่านสสสิงหพลดีงามนะคะแล้วก็ขอขอบคุณไปยังท่านผู้อำนวยการโรงพยาบาลชุมแพนะคะท่านนายแพทย์ธนนิตสังคมกำแหงนะคะแล้วก็ขอขอบคุณนะคะท่านธีรชัยนะคะโกสิทธิ์ สวทัศน์วุฒินะคะท่าน
มีแต่คนตาเสียงอีสานทำการแสดงที่ งานงิ้วนะครับอำเภอ งานงิ้วอำเภอชุมแพจังหวัดขอนแก่นนะครับพี่น้องฝ่ามากครับหมอรับเลทสามทุ่มจนฮอดตีสองนะครับ สวัสดีสุขุสุคนเด้อครับนี่ตอนนี้นะกำลังโชว์สิงโตครับพี่น้อง เอ๊บเอ๊บ ระวังสิงโตกัดนะแอดไม่ล้ำน้ำ <laughs> ไม่มีสิงโตสีชมพู <laughs> เจอกันนะ งานใหญ่จริงๆ เอฟ ซี น้องไดมอนด์ขอบคุณมากนะครับมาพอกันเด้อพี่น้องเด้อมือนี้นะครับทำการแสดงอยู่ที่งานงิ้วอำเภอชุมแพจังหวัดขอนแก่นนะครับ พี่น้องแต่ว่าเปิ้นจุดผู้กับกะซีแลนได้เพราะว่าเขาอยากมันโดนสะเก็ด <laughs> ชุดแดงมาคือแอกแถบมาแล้ว ขอบคุณนะคะคุณพี่ <laughs> ขอบคุณคุณพี่ที่คิดถึงหนูนะคะ ขอบคุณค่ะที่ให้ดูสิงโต โอเคค่ะบาไม่ใหญ่หรือว่ายืนบังไปลูกก่อนแล้วยืนบังคอย อ่ะคอยลูกเขาก็จะยืนบังผู้อื่นด้วยพอดี เอาพี่น้องขออนุญาตโดนบัง คนโยนอย่างใหญ่ พี่น้องมาโยนดักส่ง มันก็มาโยนมาตั้งเฮ้า โอ้ ป้าโยนดักส่งให้จังไงโยนโดนหนาเฮ้าจังสิน้อง พี่น้องคนโยนดักส่งครับ แต่ว่าข่อยกันแล้วคิดว่ากับสมมติว่าโยนดักส่งมันดึกหนาเฮ้าพอดีจังไงโอ้ ข่อยกันเสียวเยอะเลยเนาะ ดูอยู่ร้อยเอ็ดจ้าขอบคุณมากนะครับ สิงโตรอบอพี่น้อง มันก็อยากไปเปิดหนาแล้วอยู่มาแล้วรอบอแต่คิดว่ารอนะครับ ผมคิดว่า เขากับลูกไปเบิ่งกันได้เนี่ยเหรอเนาะพี่น้องเนาะ แม่ไปอยากมันก็ต้องโยนแบบส้มครับ ทำไมเขาถึงต้องโยนส้มครับแม่ อ๋อส้มเป็นแบบผลไม้มงคลนะครับทุกคน อีกนานไหมครับสิงโตอีกอีกสักแป๊บหนึ่งอ่าอีกสักแป๊บหนึ่งนะครับเสียงอีสานทำการแสดงสามทุ่มนะครับทุกคน เอาประธาน ครับผม